ก็จะเริ่มต้นจากที่ทางท่านประธาน ได้ กล่าวเปิดประชุมแล้วก็แนะนำสมาชิก ที่เจ้าหน้าที่ไม่ใช่สมาชิกเจ้าหน้าที่ ก็ตามวาระ แล้วก็มาถึงวาระ ที่5 จุด ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ 5.1 เกี่ยวกับเรื่องการทำแผนพัฒนาของตำบลทั้งหมด แล้วทีนี้ก็มีสมาชิกหมู่8ของหนองตอเนาะว่าจะนำเสนอแผนเข้ามา ทีนี้ทางท่านประธานก็เลยได้เอาหนังสือพูดกล่าวถึงหนังสือของกระทรวงมหาดไทย ที่ว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โดยให้ผมเป็นคนอ่าน พอผมอ่านจบแล้วก็มีการพูดว่า อะไรนะเขาก็บอกว่าเขานายกเขาได้ดำเนินการแก้ไขเขตเสร็จแล้ว พอแก้ไขเสร็จผมก็เลย ก็มีการท้าทายว่าให้ผมขึ้นไปอ่านหนังสือให้ทางหนองตอ หมู่8ฟังว่า ผมอ่านเก่งกับท้าทายผมให้เขาขึ้นไปผมก็บอกว่ากล้าอะไรประมาณอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้ ก็ เขาก็ได้พูดว่า อะไรล่ะ บอกว่ามันจบแล้วสั่งให้ผมหยุด พูด
จุดอ่าน
หยุดพูดหยุดอ่านนี่แหละผมก็เลยบอกว่าผมยังพูดไม่จบ
อ๋อ อืม
ผมพูดไม่จบทางน้องชายเขาซึ่งเป็นสมาชิกหมู่ที่21ก็ ลุกขึ้นมาให้ คำหยาบแล้วควยแล้วก็วิ่งขึ้นมาขว้างแก้วใส่ผม
อืม
สองอันแล้วก็เป็นแก้วน้ำพลาสติก ทีนี้พอกำลัง
โดนไหมคะ
ไม่โดนผมหลบ พอผมหลบเสร็จปุ๊บเขาก็นายกซึ่งเขานั่งขวามือผมใกล้ๆกันเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาหยิบไมค์ขึ้นมาว่าจะ ตีผมแหละไมค์มันไมค์ใหญ่เนาะไอตัว
ไมโครโฟน
ใช่ตัวที่ตั้งใช่ไมโครโฟนตัวตั้ง
อยู่ในห้องประชุมเหรอคะอืม อืม
พอดีมันติดสายมันก็เลย
สายมันสุดพอดี
มันหลุดมันคือจังหวะที่เขาดึงมันหลุดมือมันก็เลยตกลงไปข้าง
อ๋อเดี๋ยวไม่โดนพี่เนาะอืม
ๆไม่โดนแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็ เข้ามาหยิบป้ายชื่อซึ่งเป็นพลาสติกแข็งประมาณ30กว่าเซนเนี่ย
อืม
ประมาณเกือบ30เซนได้ไหม
อืม
เขาก็จะเข้ามาทำร้ายผม
อืม
นี้พอดีสมาชิกหมู่1เขาก็เลยเข้ามากันไว้แล้วไอ้ตัวรองเลขานายกเขาก็ดึงนายกไว้ด้วย แต่ก็ไม่ได้ทำ
อืม
ถูกผมก็เลย
อืม
ประธานเขาก็เลยสั่งปิดประชุมที่คร่าวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้
อืม อืมคือกรณีที่พี่พูดถึงเนี่ยคือหมายถึงว่าหมู่8นี่หมายถึงเขาอยู่ในเขตที่
อยู่เขตสระบุรี
เขตสระบุรี
นอกเขตพื้นที่ตำบลจันทึก
ค่ะ ซึ่งเราเหมือนว่าเราก็พยายามแย้งไปว่ามันเสนอแผนได้เหรอหรือว่าอะไรยังไงคะ
ใช่ประมาณนั้นคือหนังสือของกระทรวงมหาดไทยของจังหวัด
อืม
ก็สั่งมามีหนังสือพวกนี้ทุกอย่าง
อ่ะ
ที่สั่งมาว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการทำแผนได้
อืมอืม
ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้คือเมื่อก่อนก็คือ ทำได้แต่หลังจากปี62ไปแล้วเนี่ย
ที่ประกาศใหม่เนี่ยอืม
พอ มันต้องจับ GPS อะไรงานอย่างเงี้ย มันก็ไปขึ้นเขตสระบุรี
อืม
ผู้รับเหมาก็เลยเข้ามาหานายกคนก่อน ก็เลยถึงรู้ว่ามันมีปัญหาตรงนี้ว่าเขาอยู่เขตสระบุรีในพื้นที่สระบุรี
อืม
ก็ถึงหลังจากนั้นมาก็เลยไม่ได้
เข้าไปพัฒนาเลย
พัฒนาเลยจน
จนกระทั่งมาถึงนายกคนใหม่นี้
ใช่ก็เขาก็พยายามที่จะเอาแผนเข้า
ค่ะ อืมฮึทีนี้เราก็มองว่า
มันยัง
มันทำได้เหรอหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมคะก็เลยทำสร้างความไม่พอใจให้กับนายก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ก็คือเราบอกว่าถ้าทำได้ก็ขอให้หน่วยงานออกหนังสือรับรองให้เราก็แค่นั้นเอง
อืม อืม
ก็คือเขาก็ไม่ทำเขาก็บอกว่าถ้าเขาแก้ไขเสร็จแล้ว
อืม